ดีคร
ครับสวัสดีคั
สวัสดี
บ
รับ
นะคะทุกคนเนี่ยมาดูมาชมกันคร่าวๆเนาะว่ารถประกวดของเราในปีนี้นั้น
ก็คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่มาปุ๊บเห็นปุ๊บสะดุดตาเลยแต่ว่าจะเป็นแผนกอเมริกันละ
มีสไตล์มีแนวทางออกมาในรูปแบบไหนกันบ้าง
นะครับอันนี้แผนกอเมริกันนี่ผมรู้แต่ว่ามันเป็นเชฟโรเลตแค่นั้นแหละ
ตระการตาจริงๆนะฮะ
ครับแล้วก็มาคุยกับเจ้าของนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ตอนนี้
สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับพี่
เนี่ยให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่
แนะนำตัวนิดนึง
ครับผมชื่อกุ๊กครับ
ด้านหลังของเราตอนนี้เลยนะคะสำหรับ
พี่กุ๊ก
ครับผม
นะครับคันนี้เป็นรถอะไรรุ่นอะไร
รถประกวดค่ะ ในปีนี้มีรถ ที่ส่งเข้ามาประกวด
เป็น Chevrolet Impala ครับปี 65
อ๋อเชฟอิมพาล่า
ประมาณกี่คันคะพี่
ครับผม
รวมแล้ว
ทำไมอิมพาล่าฮิตจัง
200
คือมันเป็นรถ
200
200 กว่าคันครับ
ที่
200 กว่าคัน
ผมใช่ครับ
พวก
เลย
ผมรถกับมอเตอร์ไซค์รวมกันเลยนะ
เม็กซิกันชอบมาแต่งแนว lowrider มัน
ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วต้องบอกว่า
ต้องเป็น Impala
เนอะ
ปีนี้
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นปีที่
คันนี้เป็นรุ่นอะไรปีอะไรครับ
ผมยังตกใจ กับ
Chevrolet Impala ปี 1965
คุณภาพของรถในการประกวดของปีนี้
1965
ครับผม SS Convertible
คือต้องบอกว่ากรรมการตอนนี้ไปเกรงครึ่งแล้ว
อ๋อ convert ด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดาอ่ะ
จริงๆเพราะว่ามันเป็นการที่ตัดสินยากมากจริงๆแค่เห็นด้วยตาเปล่าเอาจริงๆ
เราดูเฉพาะโซนหน้ากันก่อนนะครับคันนี้คอนเซปต์ของการทำคืออะไร
ก็
โดยส่วนตัวมดเองเมื่อสักครู่ที่เดินชมยังรู้สึกว่า
แนว lowrider ก็คือต้องแต่งประมาณนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
โอ้โหสงสารกรรมการจัง
ทุกอย่างเก็บรายละเอียดทุกอย่างช่วง
ครับ
จะตัดสินยังไงเราเพิ่มรางวัลให้เขา
ล่างสี ต้องเนียน
แล้วคันนี้
ดีไหมอะไรอย่างนี้
เน้นงานโครเมียม
ใช่ไหมคะ
จุดเด่นของพี่
โอ้โห
จุดเด่นก็
น่าสนใจมากๆเดี๋ยวยังไงท่านใดยังไม่ได้มา
ของคันนี้
เด่นทุกจุด
เดินชมนะคะสามารถมาชมแล้วก็ลอง
นะเห็นทุกจุด ก็
เครื่องยนต์ 350
นึกเอาไว้ในใจกันดูก็ได้
อ๋ออันนี้
ขยายไซส์เป็น 370
คันไหนที่เราแบบชื่นชอบโปรดปรานเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
350 นี่ก็คือ 350
คือ
ก็เดี๋ยวเราจะได้มาลุ้น
cubic นิ้ว
ใช่ cubic inch
ผลกันนะคะสำหรับผู้ที่จะ
cubic inch นะครับ
ใช่
ได้รับรางวัล The Best ในส่วน
ประมาณกี่ซีซีครับ
ก็ 6,000 ครับ
ต่างๆ ในรอบต่างๆกัน
6 ลิตรโอเคสบายสบาย
นะคะ น่าสนใจมากตอนนี้ทุกท่านที่ยังไม่ได้มาเดินเยี่ยมชมงานใครที่มาถึงแล้วนะคะสามารถเข้า
น้ำมันไม่ต้องห่วง นะครับ ให้เรียกว่าแดก
<laughs> ได้
มา enjoy อยู่ภายในงานของเราได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายนะคะไม่
<laughs> ครับผม โอเคอันนี้แต่งอะไรไปบ้างพี่
ก็
ว่าจะเป็นทั้งบนเวทีด้านล่างตรงนี้นะคะจะมี
ขยายลูกเปลี่ยนก้าน
อ่
โชว์สุดพิเศ
แล้วก็
า
ษด้วยแล้วก็อย่าลืมค่ะโซน
โอ้คือชุด overhaul เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
Official Merchandise ของเราคือเข้ามาปุ๊บเจอเลยรีบ
แล้วก็ชุดฝาชุดแต่งของ Edelbrock ทั้งหมด ชุด
แรง
ซื้อ
น้ำมันระบบ
นะเนี่ย
ค่ะเพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละ
น้ำมัน Edelbrock
เห็นอย่างนี้แรงนะโบราณโบราณเนี่ย
อย่างมีจำนวนจำกัดจริงๆไม่ขาย
ได้ครับ
กดทีหน้ากระเด้งเลย
เพียงแค่
ได้
นะ
หลักร้อยเอง
ได้
เออ
หลักร้อยครับ
ผมเคยลองครับเวอร์เลยนะ
ก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลย
กดไปปุ๊บแม่งแบบ
แน่นอน
ไม่มีมดกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะรีบ
ใช่
แล้วเสียงมันแบบมัน
ไปซื้อไว้แล้วก็เดี๋ยวคน
คือ
แพรดแบบมัน
ที่หลังจากร้อยขึ้นไปเดี๋ยวมันจะเพิ่มราคาเป็น2 เท่าเลย
torque มันเยอะครับเครื่องรถอเมริกัน torque มันเยอะ
แล้วเสียงมันกล้าเสียงมัน
ทั้งหมดเลย
สต็อก
แตกๆก็กล้าวผมบอกไม่ถูกอ่ะมันต้อง
ใช่ใช่ใช่
resale ใหม่นะคะอันนี้
ได้ยินอ่ะแล้วคุณจะชอบมัน
ใช่ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงๆนะคะว่ามีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละปีค่ะเราผลิตมาอย่างที่บอกไปว่า
โอเคคันนี้ก็ ทำไมมัน ห้องเครื่องทำไมอีกนิดนึงพี่ทำไมมันดูมันโกรนขนาดเนี้ย
limited edition ก็คือ limited จริงๆหมดแล้ว
คือเดิมทีมันจะมีซุ้มล้อ
อ่า
หมดเลยไม่มีแล้วก็การจะมา
แต่ผมไม่ใส่ซุ้มล้อเพราะต้องการให้มันดู
ครับ
หาทีหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่
โล่งๆ
อ่าฮะ
พอมีซุ้มมาปุ๊บซุ้มมันจะมาถึงตรงนี้
ยากมากเพราะฉะนั้นตอนนี้สามารถที่จะไปที่โซน
อ่า
เวลามองเข้า มา
official merchandise กันก่อนได้คิวยังไม่ยาวมากในตอนนี้บอกไว้
มันจะดูอับ มันจะดูทึบๆ
ครับผม
ก่อนนะคะเพราะถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคิวยาวออกไปถึง
พอเวลาเนี่ยเปิดไปปุ๊บมันก็จะเห็นปีกนกเห็นอะไรเงี้ยรายละเอียด
อ่า
ฮาโลวีนแล้วคือเรียบร้อย
มองได้กว้างขึ้น มองได้ดูโล่งตาขึ้น
บอกเดินไปถึงอ้างของเสร็จหมด
อ๋
หมด
เรียบร้อย
อโอเคคอนเซ็ปต์ดูใหม่
ก็เลยตั้งใจที่จะถอด
เลยหมดแล้วนะคะ
ครับผม
ครับผม
ก็ยังไงก็ไปสะสมกันนะคะสำหรับ collector นะคะในแต่ละปีก็
โอเคคันนี้พิเศษ ที่พิเศษก็คือเป็นตัว convert
ใช่
อย่างที่บอกไปว่าหมดจากปีนี้แล้วปีต่อไปอาจจะเป็นคอลเลกชันอื่นแล้วก็จะ
ปกติหายากไหมครับ convert
คือ
หาไม่ได้อีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้สุดพิเศษนะคะ
มันก็ยากนะ 65
65ไม่ค่อยเจอ
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของพิธีเปิดย้ำอีกครั้งนะคะว่าเรามีพิธีเปิดเกิด
ใช่ครับผมในบ้านเราอะนะ
อันนี้คือของเดิมเลย
ขึ้นตอนบ่าย3 โมงตรง
เดิมครับ
รถแท้
ยังไงเรียนเชิญทุกท่าน
ครับผม
คือผมชอบอย่างหนึงคือว่าเป็น convert ปุ๊บเนี่ย
มาร่วมรับชมพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่พิธีเปิดงานอื่นๆมันก็
สไตล์จะต้องนั่งอย่างนี้นะ ต้องนั่งเอามือเท้าอย่างนี้นะแล้ว
แค่ยืนจับ
ได้ครับ
ก็แบบ
รถบนเวทีแต่พิธีเปิดงานของเรา
เลี้ยงพวงมาลัยอย่างเงี้ย เรียกว่าอะไรก็สไตล์แบบ
เป็นงานรถ custom เพราะฉะนั้นไม่
เม็กซิกัน
โครงศาสตร์
ธรรมดาอย่างแน่นอนติดตามกันได้นะคะแล้วก็วันนี้ไฮไลท์สุด
ต้องกวนตีนกวนตีนหน่อย ครับผมคันนี้ภายในทำอะไรไปบ้างครับพี่
ภายในก็เบิกใหม่ทั้งหมด
พิเศษค่ะเรามีประกวด สาว Pin-Up Girl พี่มาร์คก็จะอยู่ที่เวทีนั่นแหละ
มีผ้าเบาะที่หุ้มบ้านเรา
โอเค
ผมจะอยู่
แผงประตูใหม่
ติดเวทีเลยฮะ
พรมพื้นใหม่ผ้าประทุนใหม่
จะไม่ไปไหน
ครับ
ในช่วงเวลานั้นไม่ต้องหา
เลย
อ๋ เสน่ห์ของมันก็คือ
แล้วก็
ได้เด็กทีมงานรอเจอพี่มาร์คอยู่หน้าเวที
ที่เรือนไมล์นะพี่ที่เป็นแบบเป็นกวาดซ้ายขวาอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ
เลยไม่ต้องมองหานะคะก่อนที่จะมีประกวดนะคะ
ผมชอบมากเลย ครับโอเคภายในก็
เรามีโชว์สาวเซ็กซี่สุด
เน้นความดั้งเดิม restore ไว้
ใช่ครับผมใช่ครับผม
พิเศษด้วย
แต่ว่ารถ low rider เนี่ยด้านหลัง
ซึ่งเป็นการเต้นที่เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยบอกได้แค่นี้
เป็นเสน่ห์เลยเพราะว่ามันต้องมีพวกชุดอะไรถุงลม
ระบบช่วงล่างไฮดรอ
ต่าง
สวัสดีค่ะ
ลิกอันนี้เป็นไฮดรอลิกครับ
สวัสดีค่ะ
ๆโอเค
ครับรปภครับพาเด็กออกไปเล่นข้างนอกหน่อยฮะ
สวัสดีพี่บอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกับพี่บอมตลอดทั้งงานของเราในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ย้ำอีก
มาครับ อันนี้เป็น ช่วงล่างของอะไรครับ
เป็นชุดปั๊มไฮดรอลิกของ CCE
ครั้งสำหรับใครที่ซื้อบัตรเข้ามาชมงานนะคะ
ครับ
อย่าลืมไปหย่อนบัตรลุ้น
อ๋อ
เป็นปั๊มนอก
รางวัล lucky draw กันด้วยนอกจากนั้นรางวัล
มันเป็นกี่ตัวอะไรไงพี่
2 ตัวครับ
ใหญ่สุดของเราคือ
อันนี้ตัวนี้เป็น
รางวัลใหญ่สุดของเราคือมอเตอร์ไซค์
จะยิงแค่คู่หน้าคู่เดียว
ครับ
จาก Honda
ไอตัวหลังจะเป็น2ยิงคู่หลังแต่
CL 500 Custom Bike PXK Speed
สามารถแยกลงซ้ายขวาได้
ครับ
คือลำพังแค่
แล้วตะแคงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ตัว Honda ที่เราได้
ตะแคงซ้ายตะแคงขวา
ได้ได้
รับไปเนี่ยก็ถือว่า
ยกหน้าซ้าย
ได้
ยิ่งใหญ่แล้วไม่
คือหรือได้
ลงหลังขวาลงหลังซ้าย
พอ S7K Speed อีก
ยิ่งใหญ่
เรียกว่าได้ทุกท่าเลย
แบบ
ได้ครับ
ใหญ่
ท่ายากก็ได้ <laughs> โอเคครับมาถึงช่วงล่างครับคันนี้พี่เขาเอากระจกมาปูเลย
ใหญ่โต นมากนะคะมูลค่ากว่า 400,000 บาทยังไงลองลุ้นกันได้ซึ่ง
ครับ
ครับ
แสดงว่า
ต้องอยู่กับเราในงานเท่านั้นนะ
ต้องมีของ
ใช่
คะย้ำอีกครั้งว่าณตอนนี้คุณอาจจะไปทานข้าวไปเตรียมตัวไปอะไร
ข้างล่างครับพี่ มีอะไรบ้าง
ก็
ก็ได้ แต่ในช่วง lucky draw ทุกคนมารวมกันอยู่หน้า
ชุบหมดทุกชิ้นที่เป็น
ต้อง
เวที
โลหะ
หน้าเวที
ครับ
เพื่อลุ้นรับ
นะ
ครับผม
รางวัล lucky draw กัน
นับหนึ่งสองสามนี่ปุ๊บนึกถึงหน้าเวทีนี่
คัสซีทำสี airbrush paint ลาย pinstripe
ไป ไปเลยไป
ครับผม
เรียบร้อย
เลย ยิ่งเขามี
นะฮะ
ลายตรงไหนนะพี่
ซื้อบัตรก็ลุ้นรับด้วย
นี่ครับ ดูมองต้องมองผ่านกระจกครับถึงจะเห็นอยู่ฝั่งนู้นจะเห็น
ยิ่งถ้าขึ้นมาไม่ใช่ชื่อรถหนึ่งสองไปอย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ครับผมเคยได้ปี2
นี่ครับ
ปี ปี 2022
ค่ะ
ผมจะบอกคำหนึ่งนะฮะ
ก็คือโค้งตรงนี้
รู้อะไร
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ใต้นี้
ไม่เท่ารู้อย่างนี้
เออ
รู้อย่างนี้มาวันที่สองดีกว่าซื้อบัตรวันแรก
นะครับมองจากฝั่งนู้นนะ
อ๋อที่เป็นลวดลายแบบที่เขียน pinstripe ใช่ไหมฮะ
วันเดียววันที่สองไม่ยอมมา
ใช่ครับผม
ถูกคุณมาแล้วคุณมีบัตรแล้วหนึ่งใช่ไหมวันแรก
คืออันนี้เป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมเขาเลยหรือเปล่า
คุณมีบัตรวันที่สอง
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณมีโชคสองรอบแล้วนะคุณ
ต้องมี
อ๋อได้สองสิทธิ์
โอกาสคุณเพิ่มไปแล้ว
คันนี้
ได้สองสิทธิ์โอเค
อันนี้คือยกสูงสุดละ
ใช่ใช่ใช่
สูงสุดแล้วครับ
อันนี้คือยกโชว์งาน
รู้อะไรไม่เท่ารู้อย่างนี้
ครับผม
แต่ว่า
โชว์
นะฮะ
ถ้าจะ
เพื่อให้เห็นใต้ท้องข้างล่าง
มานะฮะ
แต่ถ้าจะเตี้ยให้สุด
ได้
เตี้ยก็ได้ครับก็หมอบลงไปกับพื้นเลย
โอเคสำหรับวันนี้แล้วอย่าลืมความโชคดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ
เตี้ยโชว์ได้ไหมพี่ตอนนี้หรือยังไม่พร้อม
ตอนนี้อ่ะ
มาร่วมลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษกันนะคะ
เดี๋ยวมันจะไปกดโดนกระจกเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวกลัวกระจกแตกโอเคไม่เป็นไรครับก็
ก็จะมีบริเวณโดยรอบของงานเรามีบูธสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีมากมายให้คุณ
แนวนี้นะ แนวเอามัน
ได้ครับ
ไปร่วมกิจกรรม
กระโดดได้ไหมครับ hop ได้
ร่วม
โดด
ไหม
สนุกกันนะคะรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยด้านข้าง
ได้ไหมก็ได้ครับ
คือ hop หน้าได้ด้วย
เวทีเขามีการแข่ง
มันก็ไม่ได้สูงอะไรมากเพราะว่าไม่ได้ทำว่าเน้นโดดขนาดนั้น
หมวกกันน็อกอยู่อันนี้เป็นการประกวดด้วย
เริ่ม
ก็คือแบบ
ใช่ไหม
ครับเริ่มแล้วครับ
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กพอมัน
เริ่มมีการ
ได้ครับ
แต่ว่าในอเมริกาผมชอบอย่างที่เขา
challenge ประกวดมีการประกวดและตัดสิน
ฮ
แข่ง
กัน
อปเลย
hop เลยอ่ะ
วันนี้ต้องส่งนะ
บางที hop แบบ
ใช่
คือหมวกกันน็อกที่
ค้างลงมา
ก็เสี่ยงต่อการเสียหาย
custom นะฮะ เริ่มรับ
ใช่
อันนั้นเอามันอย่างเดียว
ไปแล้ว ตอนนี้ศิลปิน
ใช่
นะครับ
กำลังเริ่มโจ้กันแล้วฮะเริ่มโจ้กันแล้วเริ่มใส่กันแล้ว
โอเคครับอันนี้ก็เต็มอิ่มแล้วสำหรับเจ้า Impala คันนี้
5 โมง
ครับ
นะครับอันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณ
เย็น คืนสู่
ครับ
พี่กุ๊กมากเลยนะครับ
ทีมงาน
ครับผม
ที่นำเสนอนะครับขอบคุณ
พรุ่งนี้รู้หมด
ครับครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
ครับพี่ นะฮะแล้วก็ฝากติดตามใน XO Autosport ด้วยนะครับ
ตัดสินกันด้วยเกณฑ์การให้ คะแนนมากมายที่เรากำหนดไว้
ครับ
ก็
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผลทราบผลกันนะ
เกือบลืมพี่มี
คะ
contact Facebook อะไรไหมครับเผื่อ
ว่าวันนี้ผลเราประกาศ
มีครับ
ครับ
วันนี้ เอาพี่มาร์ค
ก็ส่วนใหญ่ในกลุ่มพวกรถซิ่งให้รู้จักผมอยู่แล้วครับ
อ๋อประกาศวันนี้เหรอ เอาตายแล้วขอโทษที
ครับ
กุ๊กเกียร์ซิ่ง
โอ้โห
กุ๊กเกียร์ซิ่ง
รีบมาตัดผลวันนี้เลยอย่างรวดเร็ว
ใครสนใจก็ลองทัก add ไปหาพี่เขาดูได้นะครับลองทักไปคุยนะครับขอบคุณมากครับพี่กุ๊กสวัสดีครับ
ได้ขอบคุณมากครับ ครับครับ
เร็วมากนะคะเพราะฉะนั้น